สามบาทเนี่ยนะจะมาขอซื้อข้าวเปล่านี่มันร้านต้มเลือดหมูนะน้อง
ต้มเลือดหมูใส่ทุกอย่างหรือเปล่าลูก
นี่พ่อจะเลี้ยงเขาจริงๆเหรอเขาไม่มีตังค์จ่ายนะ
การให้โอกาสคนเป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่นะลูก
บริษัทจะเจ๊งไม่ได้นะครับผมยังไม่ได้เงินเดือนเลยพ่อผมก็อยู่โรงพยาบาลผมต้องใช้เงินนะครับหัวหน้า
ไปเลยออกไปเลยไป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 เลยไปเลย
เออพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
น้องดาววีคิดสมาย
ก็ถ้าพ่อไม่ไปเดี๋ยวจะไปได้ยังไงเดี๋ยวเป็นห่วงพ่อ
ไม่ต้องเป็นห่วงพ่อหรอก พ่อเอาตัวรอด
เดี๋ยวรู้ว่าพ่อตัวรอดพ่อเก่งแต่ลำพังขายต้มเลือดหมูมันก็ได้แค่ค่าเช่าที่หน้าโรงแรมเขาแล้วถ้าเกิดโรงแรมเขาไล่ที่ขึ้นมาพ่อจะทำยังไง
ก็ไม่ต้องทำยังไง พ่อก็หาที่อื่นขายสิลูก เอาไปส่งลูกค้า
พ่อก็พูดง่ายเนาะผมได้เป็นผู้จัดการที่หนองชะอม จะให้ผมพะวงหน้าพะวงหลังทำไมล่ะพ่อไปอยู่กับผมที่นั่นก็จบแล้วผมเลี้ยงได้
อ่ะไปให้ลูกค้า พ่อรักที่นี่ พ่อรักการขายต้มเลือดหมู พ่อไม่อยากทิ้งอาชีพนี้ลูก
แต่พ่อต้องทิ้ง พ่อคิดดูเดี๋ยวเป็นผู้จัดการเงินเดือน สามหมื่นห้าพัน บวกค่าคอม โอ ที เดือนหนึ่งก็เกือบ หกหมื่น บ้านก็ไม่ต้องเช่าเสียแค่ค่ากินพ่อไปอยู่กับเดี่ยวพ่อไม่ต้องทำอะไรเลยเดี่ยวให้เดือนละสองหมื่นนะนะพ่อนะ
พ่อไม่ไปไม่ได้เหรอเดียว พ่อไม่อยากทิ้งลูกค้าแถวนี้
ก็ได้ครับพ่อถ้าพ่อเป็นห่วงลูกค้าแถวนี้มากนักแล้วก็ผมไม่ไปก็ได้แต่ผมจะไม่ย้ายจะขอทำงานกินเงินเดือนหมื่นสองที่นี่ต่อไป
เดียว
พ่อจะได้สบายใจไงครับเพราะเดี่ยวไม่ทิ้งพ่ออยู่แล้ว
เอาก็ได้ พ่อไปก็ได้ลูก
จริงนะครับ
จริง
เก็บตังค์
ไปเก็บตังค์ลูกค้าเร็ว
ครับหกสิบบาทครับขอบคุณครับโอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ
สามบาท เราจะซื้ออะไรได้ล่ะมิ้ว
เอาไปซื้อขนมปังก็ได้นะ ออมกินไปก่อน เรายังไม่ค่อยหิว
เราไม่ได้กินข้าวมาสองวันแล้วนะมิ้ว อย่ามาโกหกเลย
แล้วจะให้ทำยังไง เรามีเงินกันแค่นี้เองนะ
สามบาทเนี่ยนะจะมาขอซื้อข้าวเปล่า ไปไกลไปไปเล่นที่อื่นไป
เรามีเงินแค่นี้จริงๆ ขอแบ่งข้าวเปล่าสามบาทไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้ ข้าวมันแพง แต่ถ้าพวกเธอจะซื้อจริงๆฉันแบ่งให้ก็ได้สามเม็ดเม็ดละบาทเอาเปล่าเอาไหมแมวก็ไป
มีอะไรกันนะเดียว
ก็พวกนี้อะพ่อ มันมาขอซื้อข้าวเปล่าเราสามบาท สงสัยจะเป็นพวกสติไม่ดี
พวกเรามาจากต่างจังหวัด โดนโกงค่าแรงจากไซต์งานก่อสร้าง ตอนนี้ไซต์งานปิดไปแล้ว ติดต่อใครไม่ได้ เงินก็ไม่มีค่ะ
เงินไม่มี ก็ไปแจ้งกรมประชาสงเคราะห์สินี่มันร้านต้มเลือดหมูนะน้องไปไปไป
ไปเถอะมิ้ว
เดี๋ยวก่อนลูก ต้มเลือดหมูใส่ทุกอย่างหรือเปล่าลูก
ทุกอย่างค่ะ
ทุกอย่างครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
นั่งเลยลูก
ครับ
พ่อ นี่พ่อจะเลี้ยงเขาจริงๆเหรอเขาไม่มีตังค์จ่ายนะ
เดี๋ยว หนูว่าพ่อเอาสูตรต้มเลือดหมูมาจากไหนล่ะลูก หนูจำป้าแก้วได้ไหม
ได้ครับ
สมัยก่อนตอนที่พ่อตกงาน บ้านเราแทบไม่มีเงินซื้อนมให้หนูกินป้าแก้วเขาสงสารเขาก็เลยสอนสูตรทำต้มเลือดหมูกับพ่อแบบฟรีๆ และมันก็เป็นอาชีพหลักจนส่งหนูเรียนจนจบปริญญาตรี
ครับพ่อ
เดี๋ยว การให้โอกาสคน เป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่นะลูก
เอา
ขอบคุณครับ
ไม่ต้องขอบคุณหรอกไม่ได้ให้ฟรี สามบาทเมื่อกี้เอามา
เดียว
ล้อเล่น
ข้าวเปล่าไม่อิ่มเติมฟรีนะลูก
ขอบคุณครับ มาออม
อืม นี่ อดอยากกันมากี่วันแล้วเนี่ย
พวกเราไม่ได้กินข้าวมาสองวันแล้วค่ะ
กินเสร็จก็ไปหาสมัครงานนะ ไม่ใช่ไปขอคนอื่นเขากินข้าวฟรีแบบนี้ มือเท้าก็ยังดี
พวกเราไม่มีวุฒิหรอกค่ะ ไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่มีใครรับ ใช้งานเดี๋ยวนี้ก็ต้องใช้เงินแลกเข้า
นี่ไง โรงแรมนี้ไง ลองมาสมัครดูสิ เผื่อเขาจะรับ
เดียว โรงแรมเขาก็ไม่รอดอยู่แล้วลูก พ่อเห็นเขาประกาศขายหุ้น หนู เอางี้ไหม เดี๋ยวลุงจะให้สูตรต้มเลือดหมู
เอาค่ะ เอาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ทำไม่ยากหรอกลูก
แต่พวกเราไม่มีเงินนะคะ เงินเช่าร้านก็ไม่มี เงินทุนซื้อของก็ไม่มี
ไม่เป็นไร ร้านนี้ลุงจ่ายค่าเช่าไปแล้ว ขายได้ถึงสิ้นเดือน ส่วนทุน เดี๋ยวลุงให้ไปก่อน
พ่อ จะใจบุญอะไรกันนักหนา
เอาสองพันเอาไปให้เขา
อืม เอาไป
เดียว
ครับ อ่ะ อย่าทะเลาะกันล่ะ
ขอบพระคุณนะคะคุณลุง บุญคุณครั้งนี้ หนูจะไม่มีวันลืมเลยค่ะ
ขอบคุณนะครับ รวยแล้วอย่าลืมจ่ายค่าสูตรด้วยล่ะ
เดียว
ล้อเล่นนะพ่อ อะไรนะครับ พ่อผมอาการทรุด แต่เมื่อวานท่านยังดีๆอยู่เลยนะครับ อ๋อ ใช่ครับ ผมยังไม่ได้จ่ายค่ายาครับ พอดีที่ทำงานผมมีปัญหา ผมไม่ได้รับเงินเดือนมาสองเดือนแล้วครับ ครับครับ เดี๋ยวผมจะรีบไป สำนักงานใหญ่ สวัสดีครับ ผมศาสวัตรผู้จัดการสาขาหนองชะอมครับ อะไรนะครับ หัวหน้า บริษัทจะเจ๊งไม่ได้นะครับ ผมยังไม่ได้เงินเดือนเลย พ่อผมก็อยู่โรงพยาบาล ผมต้องใช้เงินนะครับหัวหน้า หัวหน้า หัวหน้า ไม่อยู่กันเหรอเนี่ย
เฮ้ย ทำไรอะ
เออ พี่เป็นคนขายที่นี่เหรอครับ
ใช่ แกจะทำอะไรอะ
เออ ผมจะมาหาคนขายที่ขายที่นี่มาก่อนนะครับ ผมรู้จักกับเขา
ไม่มีหรอก ฉันนี่แหละขายมาตั้งนานแล้ว ไปไปไปออกไปออกไป ไปเลยออกไปเลยไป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 เลยไปเลย
เออพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อน มีเรื่องอะไรกัน
ไม่มีอะไรครับคุณออม
พวกคุณ พ่อ ดูสิ ใครมาเยี่ยม
ใครอะลูก
แทนแทน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หนู สวัสดีลูก
คุณลุงไม่ต้องห่วงนะคะ พวกเราจะรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลของคุณลุงทั้งหมดเลยค่ะ
ขอบใจมากเลยนะลูก ขอให้จำเริญจำเริญนะลูกนะ
พ่อ คุณคุณสองท่านนี้เขาเป็นเจ้าของโรงแรมด้วยนะ
เหรอลูก
และเขาก็ให้เดี่ยวเป็นผู้จัดการที่นั่นด้วย
เป็นเพราะบุญเพราะวาสนาของหนูแท้ๆเลยลูก ที่ส่งผลให้พวกหนูมีวันนี้
เป็นเพราะวันนั้นคุณลุงให้โอกาสหนูต่างหากล่ะคะ มันถึงทำให้หนูมีวันนี้ ขอบคุณค่ะคุณลุง ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ไม่เป็นไรลูก
ทำให้มากที่สุดคือความดี มีให้มากที่สุดคือน้ำใจ ให้ให้มากที่สุดคือให้อภัย และจำขึ้นใจให้มากที่สุดคือบุญคุณ เกิดเป็นคนจงอย่าเนรคุณใคร
หนูขอเงินพันหนึ่ง
พ่อไม่มีจริงๆลูก พ่อต้องเก็บไว้จ่ายค่าของเขา
จะเก็บเอาไว้จ่ายค่าของหรือเก็บเอาไว้ให้ลูกล่ะ นี่ไงหนูรู้นะว่าพ่อมีเงินเก็บแต่พ่อเลือกที่จะไม่ให้หนู
เอาเงินพ่อมาก่อน
เอามา
เอาเงินพ่อมาก่อน
โอ๊ย แกสบายใจแล้วใช่ไหม ที่ตอนนี้เราไม่มีพ่อแล้วอะ
เฮ้ย วันนี้อากาศดีไม่มีแมลงวันสักตัว สงสัยลูกค้าจะเยอะแน่เลย
พ่อคุยกับใครอ่ะหนูไม่เห็นมีใครสักคนเลย
อ่ะพ่อก็คุยกับแมลงวันแมลงหวี่ไปเรื่อยลูก แล้วนี่หนูกินข้าวยังอะลูก
กินแล้วจ้ะ
กินเสร็จแล้วเก็บข้าวเก็บปลายังอะลูก
เก็บทำไมอ่ะพ่อเดี๋ยวบีมมันก็ลงมากิน
เมื่อคืนบีมไม่ได้กลับบ้าน เอาเสื้อผ้าไปหลายตัวเลย สงสัยจะไปหลายวันนะลูก
แล้วน้องมันบอกหรือเปล่าว่ามันไปไหน ช่างมันเถอะพ่อเดี๋ยวน้องมันก็โต เดี๋ยววันหนึ่งน้องมันคิดได้มันก็คงกลับตัวกลับใจเองแหละ
พ่อกลัวจะอยู่ไม่ถึงวันนั้นนะสิวะ
พ่อ ไม่เอานะไม่พูดแบบนั้นพ่อยังแข็งแรงอยู่จะเป็นอะไรไปได้ยังไง ไม่เอาแล้วหนูไปมหาลัยดีกว่า
จ้ะตั้งใจเรียนนะลูกไป
จ้ะ
พ่อ มีอะไรกินบ้างเนี่ย
บีม
หนูถามว่ามีอะไรกินบ้าง
ยังไม่มีเลยลูก หนูจะกินอะไรเดี๋ยวพ่อฝากพี่วาซื้อมาให้
ฝากพี่วาซื้อเหรอ ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวหนูออกไปหาอะไรกินข้างนอกเอง หนูขอเงินพันหนึ่ง
พันหนึ่ง พ่อขายของทั้งวันวันนี้ได้แค่แปดร้อยเองลูกต้องเอาไปจ่ายค่าของที่พ่อเซ็นเขามาอีก พ่อให้หนูได้แค่ร้อยเดียวอะลูก
ร้อยหนึ่งโหยแค่เรียกแท็กซี่ไปหน้าปากซอยก็หมดแล้ว
บีม พ่อไม่มีจริงๆลูกพ่อต้องเก็บไว้จ่ายค่าของเขา
จะเก็บเอาไว้จ่ายค่าของหรือเก็บเอาไว้ให้ลูกล่ะ ยังไง หรือมันไม่จริง
ทำไมหนูคิดอย่างนั้นล่ะลูก พ่อรักลูกทุกคนเท่ากันนะ
เท่ากัน เงินทุกบาททุกสตางค์พ่อก็ให้พี่วาส่งพี่วาเรียนของทุกสิ่งทุกอย่างพ่อก็ประเคนให้พี่วาหมดใช่สิหนูมันไม่ใช่ลูกรักพ่อนี่ หนูมันเป็นลูกเก็บมาเลี้ยง
พิมพ์ มันไม่ใช่แบบนั้นนะลูก หนูเป็นลูกของพ่อ พ่อรักหนูกับพี่วาเท่ากัน การที่หนูไม่เรียนน่ะไม่ใช่เพราะพ่อ แต่เป็นหนูเลือกที่จะไม่เรียนเอง พ่อส่งหนูเรียนได้นะบีม ถ้าหนูอยากกลับมาเรียนน่ะ
ถ้าหนูกลับมาเรียนพ่อมีปัญญาส่งหนูเรียนเหรอแค่ขอตังค์พันเดียวพ่อยังไม่มีปัญญาให้เลย
เพื่อลูกอ่ะพ่อทำได้
ทำได้ งั้นแสดงว่าพ่อมีเงิน แต่พ่อเลือกที่จะไม่ให้หนู
บีมหนูจะทำอะไรลูก บีม พ่อบอกแล้วไงลูกว่าพ่อไม่มี
นี่ไงหนูรู้นะว่าพ่อมีเงินเก็บและอย่าบอกนะว่าจะเอาเงินไปจ่ายค่าของอีก
บีม เงินนั่นนะพ่อจะเอาไว้ใช้ในอนาคต เอาไว้ใช้เวลาฉุกเฉินนะลูก
ก็นี่ไงตอนนี้มันฉุกเฉินแล้วหนูจะเอามาใช้
บีมจะไปไหนลูกเอาเงินพ่อมาก่อน
เฮ้ยเอามา
ไม่เอาเงินพ่อมาบีมบีมเอาเงินพ่อมาก่อนบีมโอ๊ยโอ๊ย
คิดซะว่า นี่คือค่าเทอมที่ส่งหนูเรียนก็แล้วกัน
ว้า ว้า ช่วยพ่อด้วยว้าโอ๊ย เอ้ย
พ่อ พ่อ พ่อเป็นอะไรอ่ะพ่อ พ่อฟื้นขึ้นมาสิพ่อ พ่อ พ่อ แป๊บหนึ่งนะคะ โทรมาทำไม
รับสิบีม
เอ้าพี่วาวันนี้พ่อไม่ขายของเหรอเห็นร้านปิด
แกไปไหนมา
ก็ ไปเที่ยวไง แล้วนี่ไม่ไปมหาลัยเหรอแต่งชุดสีดำอย่างกับไปงานศพ จะไปงานศพใครเหรอ แล้วพ่อล่ะ นี่พี่วามาตบหน้าหนูทำไมเนี่ย
แกอยากรู้ใช่ไหม ว่าฉันจะไปงานศพใคร ก็งานศพพ่อไงบีม พ่อเป็นโรคหัวใจ แกสบายใจแล้วใช่ไหม ที่ตอนนี้จะไม่มีพ่อแล้วอะ
เมื่อไหร่
เมื่อวันก่อน
แล้วทำไมไม่โทรบอกหนู
แกเคยรับโทรศัพท์ครอบครัวด้วยเหรอ ฉันจำไม่ได้ด้วยซ้ำ ว่าครั้งสุดท้ายแกรับสายฉันเมื่อไหร่
แล้ว แล้วทำไมพี่ไม่พาพ่อไปหาหมอ
ก็เงินเก็บที่พ่อเอาไว้ใช้ยามฉุกเฉิน แกเอาไปใช้แล้วไง พ่อมีแค่เราสองคน พ่อทิ้งแกไว้ให้ฉัน พ่อทิ้งฉันไว้ให้แก ให้เราสองคนดูแลกันและกัน ที่ผ่านมา แกอาจจะคิดว่าฉันได้ทุกอย่างจากพ่อ แกอาจจะคิดว่าพ่อไม่ได้รักแก แต่พ่อเขาก็เตรียมทุกอย่างไว้ให้แกเหมือนกัน แล้วที่แกคิดว่าพ่อให้ฉันทุกอย่าง รักฉันคนเดียว มันก็เป็นเพราะว่าแกไม่เคยอยู่กับพ่อเลยต่างหาก พี่วา หนูขอโทษ ตอนนี้หนูสำนึกได้แล้ว หนูรู้ว่ามันสายไป หนูกลับไปแก้ไขอดีตไม่ได้ ต่อไปนี้ หนูจะทำหน้าที่น้องสาวให้ดี ไม่ทำให้พี่กับพ่อผิดหวัง หนูขอโทษนะพี่วา พ่อจ๋า ตอนนี้พวกหนูสองคนรักกันแล้วนะ พ่ออยู่บนฟ้า พ่อมองเห็นไหม
พ่อดีใจ ที่เห็นหนูรักกันนะลูก
พ่อ หนูก็รักพ่อนะ